อันนี้ก็คือการตัดหญ้านะครับ ด้วยการตัดข้าวนะครับ ด้วยเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องตัดหญ้านะครับ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ เราใช้เครื่องตัดหญ้ามาช่วยในการเก็บเกี่ยวตัดข้าวนะครับ จะทำให้เกี่ยวข้าวนะครับ วันหนึ่งได้เยอะ ได้ประมาณ 3 ไร่นะครับ ต่อวัน ข้าวก็จะล้มในแนวเดียวกันนะครับ สวยงามนะครับ เวลามัดเราก็ใช้ศอกมัดเป็นมัดๆ เลยนะครับ อันนี้ข้าวพันธุ์นางเตี้ยหรืออีเตี้ยนะครับ คนกำลังนิยมนะครับ เพราะมันจะไม่ล้มนะครับ การตัดแบบนี้ต้องให้ข้าวยืนนะครับ จึงจะตัดได้ง่าย แล้วก็ได้ผลดีนะครับ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ